3 2 1 action สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอะไรคะคุณตูมี่
จะซุปใกล้เลยค่ะ
อ๋ออย่าซูมใกล้ค่ะอย่าซูมใกล้
เงาะป่าค่ะ
เงาะป่าชาบูนะคะ วันนี้ คุณเพื่อนเสด็จมาจากลำพูนนครหริภุญชัยนะคะ ก็เลยเรียกรวมพลกันนี่คือ the gang ของเรานะคะ มีตั้งแต่ไซส์ไม้เสียบพริกยันไม้บุบหมูนะคะ มีทุกไซส์ทุกขนาด
เดี๋ยวขอเก็บทานก่อนเจ้า
อันนี้นะคะ แนะนำทีละคนนะคะ คนนี้ชื่อว่า อะไรคะ
ชื่อตุ้มค่ะ
ชื่อตูมี่นะคะ เป็นใครมาจากไหนคะ ไม่รู้ คนนี้ค่ะ คุณสตีฟิมเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองค่ะ แนะนำตัวเอง
ทำไมเสียงมันสวยยังวะ สวัสดีค่ะเอาไว้หน้าสดจังเลย
ชื่ออะไรคะ
มาได้นะ
ดังๆค่ะดังๆคิดชื่อถูกไหมคะ
ชื่ออะไรเนี่ย ยาย่าค่ะ
อ๋อยาย่านะคะ แต่เหมือนยาฆ่าย่ามากกว่าคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดังๆค่ะไมค์ไม่ได้ยิน
อ๋อมีไหม
มีไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสองพยางค์ค่ะ อุ้มอุ้ยค่ะ
อุ้มอุ้ยนะคะ อุ้มกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ตัวเบาเลย
คนต่อไปค่ะ ชื่อไม่บอกนะคะ อันนี้ก็มาไกลคนสุดท้ายค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจมส์ครับมาจากลำพูนครับ
เจมจิหรือเจมมาคะ
เจมส์ไม่มาครับ
เจมไม่มานะคะ พีคค่ะ เจมไม่มานะคะ ตูมี่เธอจะมาเขินช่อง YouTube ฉันไม่ได้นะ โผล่มาเดี๋ยวนี้แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นหม้อชาบูของเรานะคะ อันนี้ก็ เรียงกุ้งนะคะ โดยคุณเจมไม่มานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในตู้นะคะว่ามีอะไรอร่อยอร่อยให้เราทานบ้างนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะเพื่อนๆค่อนข้างจะเขินกล้องกันนะคะ วันนี้ ดูหม้อที่หนึ่งค่ะ มีกุ้งที่ยังไม่สุกไม่เดือดนะคะ มีหมู ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ ต้องไปดูโอ๊ยโอ๊ยต้องไปดูหม้อนี้ค่ะ หม้อนี้อุดมสมบูรณ์เดือดปุดๆเลยนะคะ เอาละ
กินให้ดูไหม
รีวิวการกินนะคะ คนที่หนึ่ง เขินค่ะ เขินกล้องอีกหนึ่ง
ไปได้แล้วจะกิน
ไปได้แล้วนะคะมาค่ะ คนนี้บอกว่าจะกินให้ดูค่ะ อุ้ยกินเรียบร้อยมาก มีปิดปาก อ้ำนะคะอ้ำ
แกเอาลงจริงเหรอ
กินให้ดูไหมคะ
ขอเหินได้ไหมคะ
ขออะไรนะคะ
ขอเหินก่อน
เหิน คืออะไรคะเนี่ย เอาล่าสุดวงข้างๆไม่เดือดแย่งเพื่อนแล้วค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เอากุ้งไปอมเล่นสักตัวก่อนเนาะหิวไม่ไหวนะคะ ไปค่ะเราไปดูกันว่ามีอะไรให้ทานบ้างนะคะ ตู้แรกเป็นไอศครีม3รสนะคะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่า จะสามารถตักง่ายหรือตักยากนี่ถังน้ำแข็งค่ะทุกคนถังน้ำแข็ง เปิดได้อันนี้มีน้ำโค้กแฟนต้า นะคะน้ำเปล่านะคะ น้ำสับปะรดค่ะ มีปูอัดนะคะ เฟรนช์ฟรายยำสาหร่ายผลไม้อันนี้ก็เป็นพวกออเดิร์ฟนะคะ เรา เอาสวยค่ะสวย โอ้เซลฟี่กันใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตเดินดูร้านก่อนค่ะ มีไก่คุกๆนะคะไก่มีไข่ด้วย ตู้อาหารนะคะก็จะมีอยู่2ตู้ด้วยกันตู้นี้ก็จะเป็นประเภทเห็ดนะคะแล้วก็ผักนะคะ ผักสดใหม่นะคะหั่นเรียบร้อยตรงนี้ก็จะมีเส้นต่างๆนะคะแล้วก็ หมูเด้งนะคะ ตู้นี้มีผลไม้แล้วก็แอลกอฮอล์นิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากมา พักผ่อนนั่ง ตู้ต่อไปก็จะเป็น เต้าหู้ปลาลูกชิ้นหมู ตับกุ้งนะคะ มีครบทั้งทะเลทั้งหมูเลยนะคะ อ๋อ อาหารค่อนข้างจะหลากหลายนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์สุดท้ายก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะซึ่งก็มีอยู่หลากหลายด้วยกันเลยทีเดียว อันนี้อะไรอ่ะ เด็ดอ๋อกระเทียมพริกใช่ไหม เอามะนาวพริกกระเทียมนะคะ บุฟเฟ่ เลยนะคะตักแต่ต้องกินให้หมดนะ สนุกสนานกับการกินแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ ทางนี้ทำอะไรกันคะดูวุ่นวายน่าดูเลย อ๋อ รีวิวกินชีส รีวิวกินชีส จู๊เปิดถ่ายยูทูบแล้วก็อายกล้องเปิดน่ะเปิดคนเต้อะไรไหนอ่ะ เอาเดือดแล้วเหรอ เย่เราจะได้กินแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำกุ้งห่อชีสกันนะคะทุกคน นี่คือชีสที่เรา เตรียมไว้นะคะ ยืดมากอ่ะดูนะคะว่าจะยืดขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม มาค่ะไปค่ะไป ไปค่ะ ยาวมากค่ะทุกคน ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย แล้วต่อไปจิ้มน้ำจิ้มค่ะทุกคนน้ำจิ้มนี้คือเด็ดมาก เป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบว่าครบรสไม่ต้องปรุงเพิ่ม เอานะคะ อร่อยมากค่ะ กินค่ะพอแล้วค่ะ